พร้อมยังอีหล่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะ
เดี๋ยวจะเหวี่ยงให้ดู
<laughs> สิเอาตัวน้อยหรือเอาตัวใหญ่
เอาใหญ่สุดเลยค่ะ
เอาหนึ่งสองสาม <laughs> หนึ่งสองสาม <laughs> โอ้แตกนะครับแตกแตกมันบอลแล้วเอาแม่ วับโอ้ <laughs> มันบอลแล้วเอาแม่
พอดีเป๊ะ
วับโอ้
พอดีเป๊ะ
<laughs> พอดีเลยสิติดบ่ได้พี่น้องรุ่นนะพี่น้องนะ
ว่าไม่ได้ติดหรอกรอบนี้ไม่ติด
เฮ้ยติดอีกติดอีก <laughs>
สวัสดีค่ะ
อีสานบ่เจ้าครับผู้หญิงหว่านแหอยากเห็นบ่
เดี๋ยววันนี้บิ่มจะไปหว่านแหค่ะ หาอาหารเย็นในวันนี้นะคะ ในมื้อนี้ด้วยค่ะ ตามไปค่ะ จะได้ปลาหรือเปล่าค่ะ
บ่รอซ่าก่อนสิหว่านจริงต้องให้อีหล่าเทศก่อนเนาะหล่าเนาะ
ค่ะเทสซ้อมก่อนค่ะ
ตาสิหว่านแหเด้อพี่น้องนั่น <laughs> นี่แหละคือการเทสเอาเทสเบิ่งดูอีหล่าเทสเทสเทสเออ <laughs> เบิ่งอีหล่าห่างแหเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นี่แหละ บ่แม่นหากินแต่เก็บเห็ดเป็นนะว่านแหก็เป็นเดี๋ยวสิพา
หวานเลยไหม ไปหวานเลยลงน้ำเลยไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าอีหล่าเพิ่นสิว่านแหได้หรือบ่ได้ในบ่อนี่นะพี่น้องนะ <laughs> มาตามมาเบิ่ง พร้อมยังอีหล่า
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะ
เดี๋ยวจะเหวี่ยงให้ดู
<laughs> สิเอาตัวน้อยหรือเอาตัวใหญ่
เอาใหญ่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวจะเหวี่ยงให้ดูจะแตกหรือเปล่านะ
<laughs> เบิ่งนะพี่น้องว่าอีหล่าเพิ่นสิว่านแหแตกบ่แล้วสิได้ปลาบ่
จะไปทั้งคนหรือเปล่า
แล้วสิ <laughs> สิเฮ็ดจังใดนะพี่น้องนะ <laughs> เห็น
ไปเลยนะ
แปลกๆบ่มีผู้ใดเฮ็ดได้บ่มีผู้ใดทำนอกจากอีหล่า
เอา เอายัง
เอาหนึ่งสองสาม <laughs> โอ้แตกนะครับแตกแตกนะครับนี่แหละบ่แม่นหาเก็บเห็ดอย่างเดียว นี่ว่านแหกินหาปลากินก็เป็นมาลุ้นกันนะพี่น้องว่าอีหล่าสิ ได้บ่สิติดปลาจากโตบ่ใน <laughs> ที่อีหล่าว่านไปนะพี่น้องนะลุ้นๆซอยกันนะครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆติดบ่ล่ะมันดิ้นบ่ ฮะ
มีแต่ฝักอะไรเต็มเลยอะ
โว้ยบ่ได้จากโตเฮ้ยได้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 ทีเดียว
ได้ได้
<laughs> ในนะครับปลาดุกนะครับนี่คือปลาดุก หากินเป็นนี่ของจริงเดี๋ยวมันกระหลุดเผาดอก <laughs> เอาขึ้นมาขึ้นมา <laughs> นะครับ นี่คือผลงานของยีหลาการหาอยู่หากินแบบบ้านเฮานะพี่น้องนะผลงานครั้งแรกเห็นไปแล้วได้ดึงโต <laughs> อยากเห็นผลงานครั้งที่สองบ่เออเดี๋ยวจัดไทยเดี๋ยวจัดไทย <laughs> นะครับ ฝีมือของอีหลาล้วนๆนะครับพวกเจ้าเคยหาเคยเฮ็ดเคยทำบ่ผู้หญิงบ้านแห
ไปยังไปยัง
<laughs> นะครับเนี่ย
กล้องหลบนะกล้องหลบนะมันเหวี่ยงไกลนะ <laughs> หนึ่ง
<laughs> นะครับ ครั้งที่สองสิแตกบ่แตกสิได้ปลาบ่ได้ปลารุ่นเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ใจเย็นๆรอปลาบ่อนก่อนเด้ออีหล่าเด้อ <laughs> หูล่ะมันบอนแล้วเอาแม่ วับโอ้
พอดีเป๊ะ
<laughs> พอดีเลยโอ้สุดยอดสุดยอดดีนะครับเอาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
เดี๋ยวสักพักหนึ่งก่อน
ค่อยเออค่อยค่อย
สักพัก
เดี๋ยวรอจากพักนึงให้ลูกแหมันจมก่อนเนาะพี่น้องเนาะเป็นไดล่ะมันตุงตุกตุกตุกติ๊กเนี่ยป่ะ
ใช่ใช่ค่ะรู้สึกว่าตุ๊บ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 
แสดงว่าปลาติดเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆมาลุ้นกัน
<laughs> ค่อยเอาค่อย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 นะครับ
ค่อยๆดึง ค่อยๆดึง
รุ่นรุ่นกันนะพี่น้องรุ่นนี่หาอยู่หากินสิหากับเขาวย้ำมือแรงใส่แรงน่ะนะ <laughs> นะครับ ตุ๊บตุ๊บบ่มันดินบ่
ใช่ค่ะแต่ว่ามันจะติดหรือเปล่าได้มะขามมาก่อนหนึ่งฝัก
มันสิติดบ่ได้พี่น้องรุ่นนะพี่น้องนะ
โอ้ยไม่ได้ติดหรอกรอบนี้ไม่ติด
เฮ้ยติดอีกติดอีก <laughs> โอ้ปลาดุกคือเก่านะครับ <laughs> รอบรอบละโตนะพี่น้องรอบละโต <laughs> นี่แหละหาอยู่หากินบ้านเฮา <laughs> ง่ายนิดเดียวปลาตั้งโอ้หลุดเด้
อ่า
อ
นี่ได้สองตัว
นี่ปลาดุกนะพี่น้องนะนี่ ปลาดุกปลาดุก
นี่สองตัวตัวที่สอง
สอง เอาเอาใส่ดิล่ะ
อ่ะใส่มาทางนั้น
เอา
ช่วยจับหนูไม่กล้าจับเดี๋ยวมันจะตอดมือ
เฮ้ย เออเอา
เอา ปึ๊บ
อ่ะ
นี่ ผลงานในวันนี้
<laughs> วานสองเที่ยก็ได้สองตัว <laughs> มื้อนี้เอาแค่ปนพอเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อันนี้สองตัวใส่ผักเยอะๆก็แกงได้แล้วก็อิ่มแล้วแหลงหนึ่งนะครับแม่นบ่อีหล่ะ
ต้มผักเยอะๆหน่อยค่ะได้กับข้าวมื้อนี้แล้วค่ะไม่ป่นก็แกงได้ค่ะใส่ผักเยอะหน่อย
<laughs> แม่นครับตอนนี้แหละบ้านเฮาบ้านเฮาบ่ต้องไปกินหลายบ่ต้องใส่ทุนใส่หยังเลย <laughs> ย่างลงสระย่างลงทงลงทงลงทาสิกะมีแล้วแนวกิน
ได้ออกกำลังกายไปในตัวได้ค่ะเนี่ยแคลอรี่เผาผลาญได้ดีมากค่ะหอบเลยค่ะ
เห็นบ่หาอยู่หากินน่ะ เจ้าน่ะใส่แต่ผัวนะ <laughs> เจ้าของน่ะรู้จักเฮ็ดรู้จักทำแน่แม่บ้านน่ะนะ
ทำได้ค่ะ
แบบคืออีหลาเนี่ย
ทำได้ถ้าจะทำค่ะไม่มีเกินความสามารถของคนหรอกนะคะ
ทำได้ทุกคนน่ะพี่น้องนะ <laughs> บ่แม่นว่าแต่ผู้ชายสิว่านแหเป็นอย่างเดียวผู้หญิงก็เป็นแม่นบ่อีหลา
ใช่ค่ะต้องต้องฝึกค่ะ
<laughs> แม่นแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ